สวัสดีค่ะ พบกับช่วงครัวบุญมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ครัวมีเมนู 10 ปีทำครั้งหนึ่งมานำเสนอ คือเมนูแกงพะแนงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เมนูที่ทำง่ายมากๆ แต่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าแม่ครัวไม่ชอบกินกะทิค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นหมูกันค่ะทุกคน วันนี้เราเลือกหมูสัน ในนะคะ ทุกคนหมูที่นุ่มอะค่ะ เพราะเราจะแกงพะแนงนะคะ ทุกคน เอาจริงอาหารไทยแม่ครัวก็ไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน เราก็เลือกเอาลายที่มันขวางๆเนี่ยนะคะ ทุกคนค่ะ อาหารไทยแม่ครัวก็ไม่ค่อยถนัด แต่ว่าก็จะทำเพราะว่าย่าเขาก็อยากกินแกงพะแนงอะค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ จะบอกว่า 10 ปีทำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะแม่ครัวไม่ชอบกินกะทิ เป็นคนไม่ชอบกินแกงกะทิ นอกจากแกงเขียวหวานแล้วก็ แกงอื่นนี่แบบน้อยมาก ไม่รู้อ้วนได้ไงนะทุกคน แต่แม่ครัวก็รู้สาเหตุแล้วนะ เพราะว่ากินข้าวเหนียวเยอะ กินข้าวเหนียวเยอะจริงๆค่ะทุกคน ข้าวเหนียวนี่แบบ ถ้ากลับบ้านนอกนี่นั่งอยู่กระติบหมดกระติบ แต่วันนี้เราจะแกงให้ย่าคนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าน้องวาใส <laughs> จะกินผัดกะเพราหมูกรอบ วันนี้เราก็จะทำแกงพะแนงให้ย่า ทำหม้อเล็กๆให้ย่า ส่วนแม่ครัวนะคะ กินอะไรก็ได้ตอนนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมูแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาซอยใบมะกรูดนะทุกคน เตรียมไว้เลย เตรียมมาไว้โรยแกงพะแนงอะค่ะทุกคน เพราะว่าแกงนี้เขาก็ใส่ไม่ยาก ก็ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะค่ะ ถ้าเราไม่ชอบกินมะเขือพวง แล้วก็ ใส่แค่ใบมะกรูดแค่นั้นค่ะ บางคนก็ใส่มะเขือพวงนะคะ แต่ที่บ้านแม่ครัวก็ ไม่ค่อยจะชอบกินมะเขือพวงสักเท่าไหร่ ก็กินบ้างค่ะ เป็นบางเวลา <laughs> แต่แกงพะแนงเราจะไม่ใส่ แต่บางคนเขาก็ใส่กันนะคะทุกคน เราไปแกงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอากะทิลงไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอา เครื่องแกงพะแนงลงไปผัดนะคะทุกคน แกงพะแนงลงไปผัดนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โอ้สีสันสุดยอดมาก นะคะเราก็จะเคี่ยวเครื่องแกงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไฟอ่อนๆ เติมกะทิอีกนิดนึงค่ะทุกคน ก็จะเคี่ยว กะทิกับเครื่องแกงเลยค่ะเครื่องปรุงก็มีอะไรไม่มากนะคะมีน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแค่นั้นนะคะทุกคน แกงพะแนงนะคะ เราไปซื้อเครื่องแกงมาจากร้าน อิสลามนะคะ หอมหอมค่ะทุกคน เคี่ยวไฟอ่อนๆให้กะทิแตกมันเลยนะคะทุกคน รีบกินทำไมเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะทุกคนเราก็ยังเคี่ยวกะทิ ไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวพริกแกงให้แตกมัน ไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะคะทำพะแนง นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่ หมูลงไปค่ะ เรายังไม่ใส่น้ำกะทิลงไปอีกนะคะ เพราะแกงพะแนงเราอ่ะ จะทำแบบน้ำขลุกขลิก แล้วก็หมูลงไปผัดต่อเลยค่ะทุกคน มันก็เติมกะทินิดนึงก็ได้ค่ะ มันก็เร่งไฟขึ้นมานิดนึง ก็จะผัดเคี่ยวไปจนหมูสุกเลยค่ะทุกคน โอ้เครื่องแกงหอมมากเลยทุกคน ในรอบ10 ปีแม่ครัวทำแกงพะแนง เพราะปกติมันหาซื้อพริกแกงยากนะทุกคนแกงพะแนงอ่ะรถกับข้าวในหมู่บ้านมีแต่พริกแกงธรรมดา ไม่ค่อยมีแกงพะแนงนะคะ นี่ต้องขี่รถไปซื้ออีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะทุกคน ที่จะทำเมนูนี้ ถ้าน้ำแห้งเกินไปเราก็เติมกะทิลงไปทุกคน เติมกะทิลงไป ทุกคนเราเคี่ยวจน ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกอะค่ะทุกคน กะทิก็ได้แตกมันอีกรอบนึงแล้วเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆ หมูเราใช้หมูสันในอยู่แล้วค่ะทุกคนมันจะนุ่มอยู่แล้วหมูสันใน นะคะ โอ้หอมมากๆ แกงพะแนงที่หอม หอมสุดๆค่ะทุกคน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาปรุงนะทุกคน พอหมูเราสุกแล้วนะคะเคี่ยวไปแล้วเราหมูเราสุกแล้วเราก็มาปรุง เครื่องปรุงไม่มีอะไรค่ะแต่เราจะยังไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะคะใส่น้ำปลาลงไปสักทีนึงก่อน แล้วก็พะแนงที่จะออกหวานๆ เค็มๆหน่อยนะคะทุกคนรสชาติก็จะมีหวานด้วยนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะทุกคน รอจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะทุกคน แล้วเราจะมาชิมรสชาติแล้วก็เราก็จะโรยใบมะกรูด แกงพะแนงมันไม่ยากอะค่ะทุกคน แต่พริกแกงอะ ถ้าเราตำเองอะตำยากแน่นอน แกงพะแนงมันจะน้ำขลุกขลิก เราเติมหัว กะทิลงไปอีกนิดนึงนะ หอมมากทุกคน เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมรสว่าได้รสตามที่เราต้องการหรือยัง เติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะทุกคน เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เราก็เคี่ยวได้สักพักแล้วนะทุกคน ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะทุกคนเราจะเติมกะทิลงไปอีกนิดนึง ให้มันดูแบบไอ้นี่นิดนึง แล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะทุกคน ที่เราซอยไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงพะแนงนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะได้แกงพะแนงอันแสนอร่อยของเรานะคะ คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ